เรามาดูนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
เป็นคางคก
น้องเฟสต้าฟ้าพาชิวนะคะครอบครัวพาชิวนะคะ พามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนะคะ ที่อำเภอเมืองยโสธรนะคะ จังหวัดยโสธรค่ะ ตัวนี้จะเป็นพื้นที่ชั้นแรกนะคะ เวลาเราขึ้นไปนะคะ ก็จะไปเจอเป็นเกี่ยวกับคางคกนะคะ แล้วก็เป็นมีกบมีสายพันธุ์ต่างๆนะคะอ๋ออันนี้เป็นชั้นนี้จะเป็นเฮดสิบสองคลองสิบสี่อันนี้จะเป็นชั้นบนสุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำชีรอบอาจังหวัดยโสธรนะคะอพอลงมาตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณชั้นสองนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเมืองยโสธร อันนี้เป็นบันไดนะคะ บันไดที่ขึ้นชั้นสามนะคะ อันนี้เด็กๆคุณเฟียต้ากับพี่เฟิร์สนะคะ เฟียต้าอายุสิบขวบค่ะ อยู่ชั้นป ห้า พี่เฟิร์สอยู่ชั้นมสองค่ะ อันนี้ลงมานะคะ ชั้นนี้จะเป็นแผนที่จังหวัดยโสธรนะคะ เป็นประวัติความเป็นมาต่างๆนะคะ ของจังหวัดยโสธรนะคะ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของอันนี้เป็นพญานาคนะคะ บริเวณที่เป็นพญานาคนะคะ เวลาเดินเข้าไปนะคะ ก็จะมีส่วนต่างๆให้เราได้ศึกษา
อุ๊ยสวยนะนี่
ซึ่งน่าสนใจมากนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นความรู้ต่างๆนะคะ ที่
ส่วนพญาศรีสุวรรณนาคราชผู้ใจเย็นนั้นพิถีพิถัน
เกี่ยวกับ เรื่องของพญานาคนะคะก็จะมีภาพยนตร์นะคะให้ให้ชมนะคะเกี่ยวกับประวัติของ
ตกแต่งแม่น้ำอยู่นานสุดท้าย
พญานาคกับแม่น้ำโขงด้วยนะคะ
จึงขุดไปไม่ถึงปากอ่าว
ตรงนี้
ต้องพ่ายแพ้แก่พญาศรีสุโธนาคราชไป
ก็จะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเป็นช่วงเป็นช่องเป็นช่องนะคะ
ถึงกระนั้น
เป็นช่วงค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องของงูนะคะเด็กๆก็ได้มาศึกษานะคะ ว่าเอองูมีลักษณะการเลื้อยที่แตกต่างกัน และแต่สายพันธุ์ แล้วก็จะมีตัวอย่างงูของประเทศไทยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นช่องสุดท้ายนะคะของของพญานาคเลยนะคะ หลังสุดค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ตัวนี้ด้านหลัง
เป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะค่ะ ขอสวัสดีค่ะมานะคะ
เวลาเราเดินกลับ